โอเคครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงบูธที่น่าสนใจบูธนึงครับเป็นบูธเกราะกันกระสุนครับผมมาช่วยอธิบายหน่อยได้ครับว่าที่มาจากไหนอะไรยังไงครับ
ได้ค่ะ ก็คือบูธนี้นะคะ เป็นบูธที่พัฒนาเกราะกันกระสุนสมรรถนะสูง เพื่อต้องการที่จะให้ใช้ได้เองภายในประเทศ แล้วก็ลดต้นทุนการผลิต มีองค์ความรู้เป็นของตัวเองนะคะ
ก็คือเราเมื่อก่อนเนี่ยเราสั่งมาจากต่างประเทศ
โดยที่ ปัจจุบันนี้ก็ยังสั่งอยู่ค่ะ เราก็เลยต้องการที่จะทำเอง
อ๋อ
เราไม่อยากพึ่งพาประเทศอื่นมาก มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเองค่ะ
ทีนี้เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ที่จัดแสดงเนี่ยอันไหนเป็นอันไหนบ้างอะครับ
ก็ในของกลุ่มวิจัยนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเกราะกันกระสุนชนิดเก่า สมรรถนะสูงชนิดเก่า ซึ่งเราเคยใช้อยู่นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมันน้ำหนักสูง เราก็เลยพัฒนาให้มันมีน้ำหนักที่เบาลง โดยใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์เป็นหลักอะค่ะ แล้วก็เสริมแรงด้วยเส้นใยใช่
โพลิเมอร์อ๋อก็จะเป็นเห็นว่าศึกษามามีพวกเซรามิกอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ในส่วนของเซรามิกเนี่ยก็จะเป็นเส้นใยละค่ะ แล้วก็ใช้โพลิเมอร์เนี่ยเป็นกาวประสาน ช่วยให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ
ครับผมทีนี้ ในรูปแบบการทำงานอันผลงานนี้วิจัยมานานมากไหมครับ
ก็วิจัยต่อเนื่องมาของกลุ่มงานวิจัยเนี่ยค่ะ เป็นระยะเวลา 10 ปีแล้ว
10 ปีเลยนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะต้องทำต่อเนื่องมายาวนาน
ครับผมแล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะสามารถนำไปต่อยอดในอะไรได้บ้างอะครับ
ก็ในการนำไปใช้งานจริงเนี่ยก็คืออาจจะร่วมมือกับทางกองทัพ เพื่อเอาไปทำเป็นรถเกราะกันกระสุน
อ่า
เป็นบ้านกันกระสุน หรือเป็นเสื้อกันกระสุน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ
อ๋อซึ่งการที่หน่วยงานเราสามารถทำได้เองเนี่ยก็จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปได้มาก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผมทีนี้เรามาดูกันครับผมว่าสำหรับตัว นวัตกรรมตัวนี้นะฮะมาช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่ามันมีรูปแบบยังไงครับผม
ก็เกราะกันกระสุนชุดนี้นะคะชุดเกราะกันกระสุนประสิทธิภาพสูงเนี่ยก็คือจะประกอบไปด้วยแผ่นที่สำคัญเนี่ยก็คือ3แผ่นหรือ3ส่วนด้วยกัน
สามแผ่น
โดยที่แผ่นหน้าเนี่ยจะเป็นแผ่นที่เอาไว้ปะทะรับแรงปะทะ
รับแรงปะทะนะฮะ
ก็คือจะต้องเป็นแผ่นที่แข็งเป็นหลักซึ่งจะพัฒนามาจากโพลิเมอร์ชนิดโพลีเบนซอกซาซีนนะคะและแผ่นสุดท้าย
นี่อันนี้หนักหนักใช่ไหม
ก็ไม่หนักมากนะคะเบาลงแล้ว
อ๋ออ๋อเบาลงแล้วนะครับ
ค่ะส่วนแผ่นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทำมาจากโพลิเมอร์ที่มีความเหนียวมากแข็งแรงมากก็คือจะเป็นเป็นอารามิดนะคะโดยที่โพลิเมอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นโพลิเมอร์ที่พัฒนากันเองในกลุ่มก็คือจะเป็นโพลีเบนซอกซาซีนร่วมกับยูรีเทนนะคะ
ครับผม ครับผม อ๋อครับผมแล้วแผ่นกลางอะครับ
แผ่นกลางนี่เป็นแผ่นเดียวกับแผ่นหน้าค่ะ
อ๋อ
ต้องช่วยกันในการสลายใช่ค่ะ
รับแรงกระแทก ครับผมทีนี้ถ้าเกิดลูกกระสุนเข้ามาเนี่ยปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกกระสุนครับ
ก็ลูกกระสุนพอเข้ามาแผ่นแรกปั๊บเนื่องจากมันมีความแข็งมันก็จะต้องแตกทำให้มันแตกเพื่อที่จะสลายพลังงานออกเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆแล้วก็ลดพลังงานลงจากนั้นเนี่ยส่วนที่เหลืออยู่เนื่องจากเป็นกระสุนเจาะเกราะที่เราพัฒนาเนี่ยค่ะแกนกลางของมันเนี่ยก็อาจจะทะลุมาถึงส่วนที่2ซึ่งก็จะทำให้มันแตกลงอีกแล้วจนมาถึงส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักในการอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือในการ
ครับ ฮะ ฮะ อ๋อ
ดูดซับแรงแล้วก็สลายแรง
ดูดซับแรง อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อในส่วนที่สามก็จะเบามากนะครับเบากว่าส่วนที่หนึ่งกับสองมากเลย
ค่ะถูกต้องค่ะ
ครับผม อ๋อ โอเคครับผม อ๋อเดี๋ยวอันนี้นะครับอันนี้คือทดสอบจริงแล้ว
ใช่ค่ะทดสอบจริงค่ะ
สามชั้น อันนี้ชั้นหน้าสุดนะครับ
จะเห็นว่ามันพิเศษตรงที่มันสามารถรับแรงได้จนถึง5นัด
ห้านัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะยิงซ้ำได้5นัดเลยค่ะ
แผ่นที่หนึ่งเนี่ยก็คือเน้นให้ทะลุไปได้
ใช่ค่ะให้มันทะลุได้
ให้กระสุนแตกออกได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปรับแรงที่ชั้นที่สองอีก
ชั้นที่2ต่อมาก็คืออันนี้นะคะ
ครับผม
จนถึงเป็นแผ่นที่3ซึ่งอัน
เดี๋ยวขอดูแผ่นที่สามนะครับ
ก็จะเป็นอันนี้
แผ่นที่สามก็จะรับกระสุนทั้งหมดเลยนะครับสังเกตได้ว่าด้านหลังนะครับไม่มีกระสุนหลุดออกไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับกับบูธเกราะกันกระสุนนะครับแบบพอลิเมอร์คอมโพสิตสมรรถนะสูงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ